นะคะ คุณพี่นะคะทุกๆท่านเลยที่สั่งซื้อนะ คุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ชิ้นสามารถนำไปตัดเสื้อได้ หนึ่ง ตัว หนึ่ง ชิ้นสามารถนำไปตัดเสื้อได้ หนึ่ง ตัว หนึ่ง ชิ้นสามารถนำไปตัดกระโปรงได้ หนึ่ง ตัวค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเลือกตัดได้ หนึ่ง อย่าง คุณลูกค้าเลือกตัดได้ หนึ่ง อย่าง คุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วขอบอกก่อนว่าตัดได้ถึงรอบอก ห้าสิบ นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ตัดได้ค่ะ แล้วความยาวเสื้อนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วตัดได้เลยคุณลูกค้าคะรอบอก ห้าสิบ นิ้ว ความยาวเสื้อไม่เกิน ยี่สิบสาม ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า สามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวค่ะ คุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุดเนาะอย่างเช่น ตัดเสื้อกับกระโปรงแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าต้องซื้อ สอง ชิ้นนะ สอง ชิ้น เก้าร้อยแปดสิบ บาท สอง ชิ้น เก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้านะคะจะเลือกเสื้อนะคะเป็นสีสันแล้วตรงกระโปรงนะ คุณลูกค้าจะนำไปตัดนะคะ ที่จะนำไปตัดเป็นสีดำแบบนี้คุณลูกค้าสามารถบอกแอดมินได้เลยบอกว่ารับนะคะ สีดำหนึ่งชิ้นแล้วสีฟ้าน้ำทะเลหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ คุณพี่อาทิตย์อุทัยค่ะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาหนึ่งชิ้นวันนี้สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วสีฟ้านะคะ เฉดสีฟ้าอ่าโอเค ให้ดูนะ มีสาม มีสามสีนะ เฉดสีฟ้านุ่มมีอยู่สามสีค่ะ มีสีฟ้าราชินีค่ะ ผืนนี้สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ จะเป็นสีฟ้าพาสเทลนะ แล้วก็ผืนนี้นะคะ สีฟ้าน้ำทะเลสวยมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะจ๊ะ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจอยากดูอยากชมสีไหนเพิ่มเติม คุณลูกค้าสามารถพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณลูกค้านะคะ อยู่ในช่วงไลฟ์สดนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ที่อยู่ในหุ่นเหรอสีอะไร สีส้มชาไทยค่ะ เป็นสีส้มเฉดที่เข้มที่สุดเรียกว่าสีส้มชาไทย และที่นุ่มใส่อยู่ล่ะ สีขาวงาช้างค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ ถ้าสีขาวเราจะมีอยู่สองสี เฉดสีขาวเรามีอยู่สองสี จะมีสีขาวงาช้าง แล้วก็สีขาวโอโม ที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้เรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเล คุณลูกค้าชอบไหม ถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้สั่งซื้อ หนึ่งชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท นุ่มมีถุงผ้านะคะ สวยๆ แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ รวมไปถึงวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ สอง ชิ้นค่ะ สอง ชิ้น เก้าร้อยแปดสิบ บาท สอง ชิ้น เก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้านะคะ ได้รับเพิ่มเติมเนาะ อย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่ารับสีฟ้านะคะ สีฟ้าน้ำทะเลหนึ่งชิ้น แล้วก็สีฟ้าพาสเทลอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหม คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ เป็นถุงผ้าค่ะ แล้วก็มีผ้าเช็ดมือแถมให้ด้วยแบบนี้เลย คุณลูกค้าจ๋า แถมให้ฟรี สอง ชิ้น แถมฟรี สอง ชิ้นเลย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่า สวยทั้ง สาม สีเลยสำหรับสีฟ้าวันนี้บอกว่ารับสีฟ้าราชินีด้วย วันนี้บอกว่ารับสีฟ้าราชินีด้วยได้เลยจ้ะพี่จ๋าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย วันนี้ สาม ผืนจัดโปรสุดพิเศษคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ไม่พอแค่นั้น คุณลูกค้ายังจะได้รับของขวัญของฝากเป็นเซตพรีเมียมแบบนี้เลย คุณลูกค้าคะโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป คุณลูกค้าจะได้รับนะคะเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้เลยนะคะ แถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเซตโปรนะคะเซตของฝากเซตนี้แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปแถมฟรีทันทีหนึ่งเซตด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้านะคะ รับโปรโมชั่นไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ชอบเฉดสีฟ้า ชอบเฉดสีฟ้า แจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นสีฟ้าที่เข้มที่สุด เรียกว่าสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะเลือกรับสีฟ้าที่อ่อนที่สุด เรียกว่าสีฟ้าพาสเทล สีฟ้าพาสเทลสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ดูแบบสะอาดแล้วก็สบายตาด้วยเนาะคุณลูกค้าเนาะแล้วก็ถ้าเป็นสีฟ้าที่รู้สึกแบบว่าเห็นแล้วรู้สึกสบายตาแล้วก็สบายใจคุณลูกค้าขาไม่พ้นสีนี้เลย สีนี้ขายดีมาก สีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเพิ่มเติมไหมมีเฉดสีไหนเพิ่มเติมที่อยากดูอยากชมเพิ่มเติมไหมวันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูสีเขียวก่อนนะ สีไม่ครบนะ สีเขียวยังมีไม่ครบนะคะ ยังขาดสีเขียวปีกแมงทับไปสีหนึ่งนะ ยังขาดสีเขียวปีกแมงทับไปหนึ่งผืนนะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้สีเขียวเรามีอยู่สองสีค่ะ เฉดสีเขียววันนี้เฉดสีเขียววันนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่นะคะ สีเขียวที่เข้มที่สุดเรียกว่าสีเขียวหัวเป็ดผืนนี้สีเขียวหัวเป็ดค่ะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผืนสวยๆนะคะ ผืนนี้ก็จะมีความสวยแล้วก็สดใสเนาะคุณลูกค้าค่ะเรียกว่าสีเขียวพาสเทลเรียกว่าสีเขียวพาสเทลถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะ มีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเป็นเฉดสีขาวที่นุ่มใส่อยู่เรียกว่าสีขาวงาช้างค่ะ ถ้ามองเห็นแล้วแบบว่าเป็นสีขาวเหมือนมองเห็นกระดาษ เอ สี่ ตรงนั้นนะขาวจั๊วเรียกว่าสีขาวโอโมขาวจั๊วแบบนั้นเรียกว่าสีขาวโอโมนะหรือว่าคุณลูกค้าชอบเฉดสีส้มสีส้มที่เข้มที่สุดเรียกว่าสีส้มชาไทยคุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋าอย่าลืมโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราในวันนี้สั่งซื้อหนึ่งชิ้นนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทสี่ร้อยเก้าสิบบาทนุ่มมีนะคะถุงผ้าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่กดไลค์กดติดตามกด subscribe ค่าจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากแบบนี้แล้วก็เก็บเงินไปเอ่อเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มใช่ไหมพื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกันค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะสั่งซื้อสองผืนเก้าร้อยแปดสิบบาทรับนะคะของขวัญของฝากทั้งสองชิ้นนี้ไปเลยนะคะก็จะเป็นถุงผ้านะคะใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีผ้าเช็ดมือนะคะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะในรูปแบบของผ้าเช็ดมือนะ สวยๆแบบนี้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้ารับสามผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหนึ่งผืนมูลค่าหนึ่งร้อยบาทผ้าเช็ดมือนะมูลค่าห้าสิบบาทแล้วก็ถุงผ้านะคะถุงผ้านะคะน่ารักน่ารักแบบนี้มูลค่าสามสิบห้าบาทแถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยนะคะโปรโมชั่นนะคะตลอดเดือนกันยายนนี้สำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเก้าร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปคุณพี่จ๊ะคุณลูกค้าจะได้รับนะคะเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้แถมไปให้หนึ่งเซตด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าเลือกผ้าแล้วให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะที่นุ่มใส่อยู่นะคะจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่คุณพี่นะคะคุณพี่อาทิตย์อุทัยนะคะคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดขอนแก่นวันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าเข้มๆสวยมากเลยนะสวยจริงๆค่ะคุณลูกค้าค่ะซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะเรามาต่อกันที่เฉดสีเหลืองค่ะเรามาต่อกันที่เฉดสีเหลืองคุณลูกค้าค่ะวันนี้เฉดสีเหลืองนะคะยังขาดสีเหลืองรวงผึ้งแล้วก็สีเหลืองมัสตาร์ดนะเพราะว่าจัดจำหน่ายไปตอนนี้นะคะรอนะคะสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมก่อนนะคุณพี่จ๋าสีเหลืองนะคะคุณลูกค้าจ๋าสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองทองค่ะสีเหลืองทองจะเป็นเฉดสีเหลืองที่เข้มที่สุดเฉดสีที่เข้มที่สุดนะคะเรียกว่าสีเหลืองทองนะแต่สีเหลืองนะคะที่มีความสวยสดใสโดดเด่นนะคะคุณลูกค้าจ๋ารับนะคะสีเหลืองดอกคูณไปเลยค่ะสู้สีเหลืองดอกคูณไม่ได้เลยสวยมากนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๊ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะคุณลูกค้าจ๋าที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้เฉดสีอะไรคะ ที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้เฉดสีม่วงนะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เฉดสีม่วงคุณลูกค้าคะเรามีสี่เฉดสีวันนี้นุ่มจัดมาให้สี่เฉดสีคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีม่วงที่เข้มที่สุดเรียกว่าสีม่วงเปลือกมังคุดสีม่วงมะปรางนะคะสีม่วงพระเทพแล้วก็สีม่วงดอกมะเขือค่ะคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลยถ้าชอบความเข้มแบบสุดๆคุณลูกค้าเลือกซื้อนะคะสีม่วงเปลือกมังคุดผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยถ้าชอบเฉดสีเข้มเนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบสีม่วงอมชมพูนะคะเรียกว่าสีม่วงมะปรางค่ะสีม่วงมะปรางก็สวยมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นสีม่วงนะคะแล้วทอด้วยสีชมพูเรียกว่าสีม่วงมะปรางนะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนสี่ร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชิ้นสี่ร้อยเก้าสิบบาทนำไปตัดเสื้อได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นสีม่วงสีม่วงพระเทพค่ะผืนนี้เรียกว่าสีม่วงพระเทพนะคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีสีม่วงที่อ่อนละมุนที่สุดเรียกว่าสีม่วงดอกมะเขือจ้าเป็นไงคะสวยคลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าเห็นไหมคะ มีความ smooth แบบเนาะใส่สบายๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เนี่ยซักเครื่องได้เลย แล้วก็รีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ คุณลูกค้าคะเนี่ยอยู่ทรงสวย เห็นไหมคะ เก็บทรงนะคะทำให้แบบว่าเนาะเนี่ยพอใส่แล้วก็แบบว่าดูสวยนะคะ สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทย สวมใส่ไปร่วมงานไปช่วยงานไปออกงานได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋านี่ไงสีขาว คุณลูกค้าจ๋าเฉดสีขาวก็มีเห็นไหมเนี่ยสีขาวนวลๆแบบเนี้ยเวลามองก็จะเห็นถึงความต่างเห็นไหมคะสีขาวนวลๆแบบนี้แหละที่นุ่มใส่อยู่เรียกว่าสีขาวงาช้างค่ะ แต่ถ้าแบบว่าสีขาวจั๊วๆเลยคุณลูกค้าขาเวลามองเข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้เนาะสีขาวจั๊วเรียกว่าอะไรคะสีขาวนะคะ สีขาวโอโมจ้ะสวัสดีค่ะ คุณพี่ประพันธ์ศรีโคตรยินดีต้อนรับสู่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจ้ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ อันนี้สีขาวงาอ่าสีขาวโอโมค่ะนำไปตัดได้เลย หรือว่าจะให้นุ่มตัดให้คะถ้าให้นุ่มตัดด้วยค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นุ่มปักหมุดข้อความไว้ข้อความแรกเลย คุณลูกค้าขาเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไม่มีแอปพลิเคชันไลน์ไม่ใช่ปัญหา เพียงแค่คุณลูกค้ายกหูโทรขึ้นมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด อยากได้ผ้าไหมสวยๆสักผืนหนึ่งจะนำไปตัด จะนำไปสวมใส่กับผ้าถุงที่มีอยู่แล้วเนาะคุณพี่จ๊ะหรือว่าคุณลูกค้ามีเสื้อลูกไม้อยู่แล้ว อยากนำผ้ารุ่นนี้แล้วนำไปตัดเป็นผ้าถุงตัดได้เลยนะคะ อย่างเช่นที่นุ่มใส่อยู่ในหุ่นตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงนะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงใช้สีดำค่ะ ตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อ ตัดผ้าถุง ตัดกระโปรง ไปตัดชุดมินิเดรสยังตัดได้เลย รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว ความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบห้า ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าคะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้านะคะ วันนี้มีสีน้ำตาล วันนี้มีสีน้ำตาล เพราะว่าคุณลูกค้าของนุ่มนะ ส่วนใหญ่จะชอบสีน้ำตาลมากๆเลยนะคะ สีน้ำตาลสวยๆนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลเปลือกไม้ แล้วก็สีน้ำตาลโอวัลตินค่ะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ สีน้ำตาลโอวัลตินค่ะ หนุ่มสวยเนาะ เห็นภาพเลยใช่ไหม <laughs> นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้านะ สีแดงก็สวย สีแดงก็สวยค่ะ เฉดสีแดงวันนี้ค่ะ เฉดสีแดงวันนี้เรามีสองผืนค่ะ เฉดสีแดงวันนี้เรามีสองผืนคุณลูกค้าขาสีแดงนะคะ ที่เป็นสีแดงอมชมพู เรียกว่าสีแดงมะเหมี่ยวนะ ผืนนี้เรียกว่าสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ แล้วก็นะคะ สีแดงนะคะ ที่เป็นเส้นยืนสีดำแล้วทอด้วยสีแดงสดนะคะ เรียกว่าสีแดงก่ำเรียกว่าสีแดงก่ำสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ แบบนี้จากร้านของเรานะคะ ก็นะคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หนึ่งผืน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สองผืน เก้าร้อยแปดสิบ บาท หรือว่าจะเลือกรับเซ็ตโปรโมชั่น สามผืน พันสี่ร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะของขวัญของฝากสุดพรีเมียมแบบนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปวันนี้ คุณลูกค้าจะได้รับเซตของฝากพรีเมียมเซตนี้นะคะแถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นะคะนุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อาทิตย์อุทัยนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะสั่งซื้อนะคะผ้าไหมสวยๆผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลค่ะสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะถุงผ้าสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามถ้าชอบผ้าไทยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแนะนำบอกต่อด้วยนะชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะสนใจสั่งซื้อนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบสนใจนะคะผ้าไทยรุ่นไหนสีอะไรนะคะยังไม่จบนะยังมีอีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวรอดูรอชมในรีวิวช่วงต่อไปเลยว่าจะมีนะคะสีไหนนะคะสวยๆนะคะ